ข่าวล่าสุดครับตำรวจจับนายมอสครับพระเอกละครสั้นเชิงคุณธรรมครับถ่ายคลิปแบล็กเมย์หญิงสาวขูดรีดทรัพย์ครับ ตำรวจ ออกมาเปิดเผยว่าทำมาแล้วเป็นร้อยครั้งเลยนะครับตำรวจออกมาเปิดเผยว่าทำเป็นร้อยครั้งเลยนะฮะ เรื่องราวเป็นอย่างนี้ครับ ตำรวจรวบตัวมอสพระเอกคุณธรรมค่ายดังด้วย ค่ายดังถ่ายคลิปลับขณะมีเพศสัมพันธ์ก่อนส่งไปแบล็กเมย์ เจ้าตัวยอมรับว่าทำมาหลายครั้งวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ตำรวจรายงานเข้าจับกุมมอสจักรพันธ์อายุ ยี่สิบหก ปีพระเอกละครคุณธรรมค่ายดังมีชื่อเสียงบน ติ๊กต็อก ตามหมายจับศาลอาญาครับ ตำรวจสืบนครบาลได้จับกุมมอสจักรพันธ์ภายหลังเหยื่อได้เข้าแจ้งความ ว่าโดยผู้ต้องหาข่มขู่จะปล่อยคลิปที่ถ่าย ไว้ขณะมีเพศสัมพันธ์ตามรายงานระบุว่าพฤติการของพระเอกคุณธรรมรายนี้จะเข้าไปตีสนิทเหยื่อเมื่อเริ่มสนิทก็จะขอยืมเงินมากที่สุดถึงครั้งละ หนึ่งแสน บาทเลยนะครับ หนึ่งแสน บาทนอกจากนี้จะถ่ายคลิปวิดีโอขณะมีเพศสัมพันธ์กันไว้ด้วยครับ โรคจิตแล้วไอ้เนี่ย ต่อมามอสได้ขอยืมเงิน หนึ่งแสน บาทแต่เหยื่อไม่ให้พระเอกหนุ่มจึงส่งคลิปไปข่มขู่ ว่าจะปล่อยออกสู่สาธารณะหญิงสาวจึงตัดสินใจเข้าแจ้งความเพราะกลัวคลิปจะหลุดออกไป จนตำรวจช่วยตามจับได้ทันการครับ พระเอกละครดัง พระเอกละครสั้น เชิงคุณธรรมชื่อมอส ชื่อมอสครับชื่อมอส ตำรวจยังบอกอีกด้วยนะครับว่าอย่างนี้ฮะ ทางเจ้าหน้าที่ระบุว่าคนที่ถ่ายคลิป ประมาณยี่สิบคนนะครับแล้วคนที่มี one night stand มีเป็นร้อยครับคนที่ one night stand กับนายมอสนี่มีเป็นร้อยเลยครับ เอ้ย มีใครบ้างเนาะมีใครบ้างเนาะยี่สิบคนนั้นนี่หนาวหนาวร้อนๆกันเลยนะครับเนาะ ไปเช็คด้วยนะครับอยู่ตามเว็บไซต์ต่างๆว่ามีตัวเองหรือเปล่าอันตรายนะครับ เมื่อสองสามวันที่ผ่านมาก็มีข่าวแนวนี้นะครับ มีทหารอยู่ค่ายสังกัดอยู่แถวลพบุรีอ่ะ เอารูปแฟนเก่าตัวเองไปโพสต์ ทางแพลตฟอร์มแพลตฟอร์มหนึ่งอ่ะมีเพื่อนไปเจอครับมีเพื่อนไปเจออ่ะ มีคนเขาเขาย่อมีคนเข้าไปดู ถึง สามหมื่น คนน่ะเอาสิครับมีคนเข้าไปดูแล้ว สามหมื่น คนน่ะ ตำรวจต้องเช็คเรื่องนี้ด้วยนะครับว่ามันปล่อยคลิปไปหรือยังไอ้ คนชื่อมอสคนนี้ฮะ คนชื่อมอสอ่ะ อันตรายนะเนี่ย ดีนะที่จับได้ก่อนไม่งั้นมัน โอ้โหใครที่เป็นเหยื่อมันก็หลายคนนะครับ เพื่อนๆเราเข้าไปเช็คด้วยนะคนไหนที่เป็นเหยื่อมันอ่ะเข้าไปเช็คตัวเองด้วย ไม่รู้จะเช็คยังไงล่ะทีเนี้ยโอ้แพลตฟอร์มก็มีอยู่เยอะมากมายเนาะ เพื่อนๆคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้ก็ลองคอมเมนต์พูดคุยกับผมอยู่หน่อยนะฮะ